พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ในชีวิตของคนเรานั้น เราต้องการความรัก เริ่มต้นจากคุณพ่อคุณแม่ที่ ให้กำเนิดเรามาแล้วก็รักเรา จนเราเริ่ม เป็นผู้เป็นคนขึ้นมา ฉะนั้นความรักของพ่อแม่ก็เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ ถึงเมื่อมาโตขึ้นมาแล้วเนี่ย หลายคนก็มีกระแสเรียกเป็น เป็นผู้แต่งงานเพราะฉะนั้นก็จะมีการ คบค้าสมาคมกับเพศตรงกันข้าม ก็ มีการ พัฒนาความรักไปทีละน้อยในที่สุดก็จะมีการแต่งงาน แต่เรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้นั้นจะเห็นเรื่อง ของความรักที่เป็นอุปสรรคมากพอสมควร แต่ว่า ถ้ารักจริงทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปด้วยดี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ก็ มีรถยนต์คันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ คนขับก็ กระดอนออกมากะโหลกเนี่ยเปิด เป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็มีชื่อว่า ปีเตอร์ครับ เขาอยู่ในขั้นโคม่า แบบสุดๆเลยเพราะว่า อุบัติเหตุนั้นก็ทำให้สมองเขาสะเทือนอย่างแรง บรรดาหมอลงความเห็นว่าปีเตอร์ และ ครอบครัวของเขาเนี่ยต้องเตรียมใจต้องทำใจเพราะว่าเขาอาจจะอยู่ได้ไม่นาน แล้วก็ถ้าหากอยู่ไปจริงๆเขาก็อาจจะอยู่ในรูปแบบของ แบบพืชคือไม่รู้สึกตัวอะไรเลย แล้วก็ คนหนึ่งในจำนวนที่มาฟังหมอพูดเนี่ยนะ ก็มีชื่อว่าลินดา ลินดานี่ก็เป็นคู่รักของปีเตอร์ ทั้งสองคนสัญญากันว่าสักวันหนึ่งก็จะแต่งงานกัน แต่เมื่อเรื่องราวเกิดขึ้นมาอย่างนี้แล้ว มันเป็นข่าวร้ายสำหรับลินดา แม้ครอบครัวของปีเตอร์จะพยายามดูแลเอาใจใส่ แต่ลินดาเองก็ลางานลาออกจากงานเพื่อจะได้มาดูปีเตอร์อย่างใกล้ชิด เขานวดแก้มนวด หน้านวดแขนนวดขา แล้วก็ ปีเตอร์เองก็อยู่ใน อยู่ใน โคม่าอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นดูแล้วมันคล้ายๆกับหวังในความไม่มีหวัง แล้วก็ จะต้องสวดภาวนาอย่างเดียว ต้องสวดขอพระเป็นเจ้าได้โปรด ทำอัศจรรย์ให้เขาได้หาย ครับ แต่ลินดานั้นก็ดูแลปีเตอร์นั้นด้วยความเสียสละที่สุด วันเวลาผ่านไป จากอาทิตย์มาเป็นเดือน จากเดือนก็เป็นเป็นหลายเดือน ลินดาก็ลินดาก็อยู่เคียงข้างเขา พูดกับเขา ให้กำลังใจเขา แต่จนจนถึงเวลานั้น ก็ยังไม่มี เครื่องหมายอะไรเลยไม่มีการโต้ตอบจากปีเตอร์เลย กระนั้นก็ตามลินดาเขาไม่หมด หวังเขายังเชื่อในอัศจรรย์ว่าสักวันหนึ่ง ถ้าพระเป็นเจ้าเมตตาก็จะทำให้ปีเตอร์ได้กลับขึ้นมา เป็น คนที่รู้สึกตัวอีกครั้งหนึ่ง วันหนึ่งขณะที่กำลังเฝ้าดูปีเตอร์อยู่นั้นน่ะลินดาก็สังเกตเห็นนิ้วเท้าเขากระดิก เขาก็รู้สึกว่าเออ เนี่ยอัศจรรย์จะเริ่มเกิดแล้ว หลังจากนั้นหลายวันเขาก็เห็นปีเตอร์ลืมตาอันนี้ก็เป็นอีกขั้นหนึ่งที่ มีความหวังขึ้นมาอีก และลินดาขอบคุณพระเจ้าและรู้สึกว่า เขาได้แค่นี้ก็นับว่าเป็นอัศจรรย์มากแล้ว จากนั้น ลินดากับครอบครัว ของปีเตอร์ ก็ตัดสินใจรับเขากลับมาจากโรงพยาบาลแล้วก็ มาดูแลใกล้ชิด เขาใช้ทุกบาททุกสตางค์มาเพื่อจะได้ เงินที่เขามีสะสมมาในเวลาที่ทำงานนะก็จะช่วยปีเตอร์ ให้ได้เป็นผู้เป็นคนมาอีกครั้งหนึ่ง เช่น ไป ลงสระว่ายน้ำบ่อยๆเขาก็หวังว่าน้ำอุ่นในในในสระน้ำนั้นน่ะสระว่ายน้ำน่ะจะช่วยให้ปีเตอร์ได้แข็งแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง พูดง่ายๆก็คือทำทุกอย่างที่เป็นไปได้เพื่อให้เขาได้ฟื้นขึ้นมา จากนั้น วันหนึ่ง เขาได้ยินปีเตอร์พูดเป็นคำออกมา แม้จะยังไม่ชัด แต่ลินดาก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าเขาต้องการอะไร จากนั้นก็เริ่มพูดเป็นคำและเป็นประโยค จนวันหนึ่ง เขาก็ต่อหน้าบิดาของลินดาเขาก็บอกขอแต่งงานกับลูกสาวของคุณพ่อนะครับคือลินดาเนี่ย ผมขอแต่งงาน บิดาของลินดาก็บอกได้นะ ลูกแต่งได้แต่ว่าลูกจะต้องเดินได้ซะก่อนถ้าเดินไม่ได้เนี่ยไม่ให้แต่ง หลังจากนั้นประมาณสองปี วันนั้นเป็นวันที่มีการแต่งงาน ระหว่างสองคนเนี่ย เขาใช้ไม้เท้า เหมือนเดิม แต่ว่าก็ทำหลังจาก เข้าไปในวัดแล้วทุกคนก็มองดูเขา สถานีวิทยุหลายแห่งก็มารอทำข่าว พูดทำนองที่ว่าคนตายกลับคืนชีพแล้วอัศจรรย์เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ มีการแสดงความยินดีจากบุคคลที่ดังๆทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ย ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคน เหตุการณ์นี้ถ้าถือว่าเป็นอัศจรรย์ก็คงไม่ไม่ผิดเพราะว่า แม้การรักษาอย่างไร ถ้าไม่มีพระเป็นเจ้าช่วยก็คงจะไม่ถึงขั้นนี้ และทุกวันนี้สองคนนี้ก็มีลูกหรือลูกน้อยคนหนึ่งที่ไว้เชยชมเนี่ยเขาก็ดีใจ พี่น้องครับ สถานการณ์ต่างๆเนี่ย บางครั้งมันสิ้นหวัง แต่ก็ขอให้เรามีความหวังในพระเป็นเจ้า และดูมือของพระองค์ดูตาของพระองค์ว่าพระองค์ต้องการอะไร เราคงไม่ ขอสิ่งที่เรา เราเราไม่คงคงจะไม่แบบบังเบียดบังคับให้พระเจ้าให้สิ่งที่เราขอแต่เราจะต้องบอกกับพระเป็นเจ้าว่าแล้วแต่พระองค์จะโปรด และดังนี้ชีวิตของคนเราเนี่ยนะ อันนี้เป็นเหตุการณ์อันหนึ่งในชีวิตของเขาแต่ว่าในชีวิตของคนเราก็คงจะมีลักษณะคล้ายๆกัน ขอให้เราได้มีความไว้ใจในพระเป็นเจ้า และขอให้พระองค์ได้ช่วยนำทางเราเสมอขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ